กุศล
เอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ TV3 Star Chat วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้เราก็เอาพระนางจากละครดังเรื่องดวงใจอัคนีตอนนี้พร้อมแล้วมานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นใครกันบ้างแนะนำตัวกันเลยครับ
ครับผมไฟครับอัคนีอดิศรรังสรรค์ครับ
จี๊ดค่ะอาจิมาพศวัตรค่ะ
นี่คือชื่อจริงที่ใช้ในวงการเลยไงฮะหรือว่า
เอาเป็นชื่อในละครครับผม
เป็นชื่อในละครก็คือน้องณเดชน์คูกิมิยะ
ครับ
แล้วก็น้องยาย่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุรัสยาสุรบันนั่นเองนะครับตอนนี้ทั้งคู่นี่มาแรงมากๆนะครับจริงไหมฮะ มาแรงแค่ไหนครับ บอกถึงกระแสของเรื่องดวงใจอัคนีสิ
เอ
ตอนนี้เป็นไงบ้างกระแสจากละคร
อ ก็เอาเป็นรวมๆดีกว่ากระแสของสี่หัวใจแห่งขุนเขาฮะก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาจากตั้งแต่ทาราหิมาลัยแล้ว
อืม ครับผม
พอมาดวงใจอัคนีก็ยิ่งมีคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นฮะ
อืม
ก็ดีใจครับผม
แล้วตัวยาย่าล่ะยาย่าเพิ่งเปิดตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกก็ ดีค่ะเพราะว่าจากทาราหิมาลัยก็มีคนดูเยอะอยู่แล้วค่ะก็เลย
อืม
มีคนดูมากขึ้น
ติดตามมาด้วย
ค่ะ
ใช่
พูดถึง character ดีกว่าครับว่าตัวในตัวเนี้ยคือไฟเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จี๊ดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะจีบก่อน
ตัวจี๊ดก็จะเป็น ผู้หญิงห้าวๆค่ะก็จะสมชื่อค่ะก็จะจี๊ดเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเห็นพระเอกทีไรก็จะต่อว่าต่อคำกันเพราะว่าครอบครัวเราไม่ถูกกัน
อืม เออ
อืม
อืมครับ
แล้วตัวไฟอ่ะ
ตัวไฟก็เหมือนกันฮะคือจะเป็นคนมุทะลุเจ้าอารมณ์ใช้
อันนี้เราเห็นแล้วจากทาราหิมาลัย
ใช่จะเป็นแบบว่าคนแบบว่าเอาจริงเอาจังฮะมีอะไรก็หมัดออกก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม อืม ใช่
พอมาเจอกับนางเอกเนี่ยก็แบบว่าเหมือนกับ ต้องมีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันตลอดมีเรื่องที่ต้องให้กัดกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับผมเอ๊ะกักกันนี้เป็นคนใช่ไหม
คนครับคนฮะไม่ใช่หมาครับพี่หมอ
เออแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงนะให้น้องยาย่าพูดถึงว่าในความเป็นตัวละครคือตัวไฟหรืออัคนีเนี่ย
อืม
ณเดชน์เหมาะไหม
เหมาะค่ะคือหนู
เหมาะยังไง
เอาละ อ่าอ่าอ่า
<laughs> เหมาะยังไง
ไม่ค่ะก็พี่ณเดชน์เป็นคนที่ขี้เล่นอยู่แล้วอะค่ะตัว
อืม
อืม
ละครของไฟก็จะ เป็นคนที่เหมือน ก็ขี้เล่นนะคะคือจะคิดอะไรก็พูด
เขาเรียกว่าพูดไม่คิด
hyper
อ่าใช่เพราะว่าไฟจะเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
ใช่ไหม อืม
อืม
<laughs> เป็นคน hyper
ใช่
ก็อย่างที่เราเห็นก็เหมาะแล้วตัวจี๊ดล่ะครับณเดชน์ว่าไง
ตัวจี๊ดเหรอครับ
เป็นพยาธินะฮะตัวจี๊ดเนี่ย
เฮ้ย จี๊ดก็เป็นแบบว่าตัวจี๊ดนะฮะก็แบบว่าเป็นคนเป็นผู้หญิง ที่แบบ
ไม่สำหรับน้องยาย่าเนี่ยคือเหมาะไหมกับบทบาทตัวเนี้ย
อ่า เหมาะนะเพราะว่าน้องก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านบทแล้วก็ทำกันบ้านมาดีมากฮะ
ตัวจริงของน้องยาย่ากับจี๊ดเนี่ยเหมือนกันไหม
ยาย่าเขาจะมีความคิดเล่นของเขาเป็นบางมุม
อืม
ก็ใกล้เคียงกับจี๊ดนะครับ
เหรอ
ครับผม
พี่ว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยเหรอ
<laughs> พี่ว่าไม่เหมือนพี่มีความรู้สึกว่าน้องยาย่าเป็นคนเรียบร้อยมากครับ
เออ อืม
แต่ว่าเล่นบทตัวนี้ออกมาได้แบบว่า โหน้องเล่นได้ไงอ่ะ คือน้องสุดยอดมาก
อ่าใช่
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนดูชอบแล้วก็กระแสทำให้กระแสแรงก็เพราะว่าเรื่องของ location ที่สวยงามมากเลยบางคนก็จะพูดถึงว่าเอ้ยไอ้ที่นู่นไปถ่ายกันที่ไหนนี่ถ่ายกันที่ไหนอย่างเช่นฉากใหญ่ๆเช่นฉากที่ไปแต่งงานใช่ไหมที่เป็นฉากทะเลเงี้ยฮะ
อืมครับ อ่า
อันนั้นไปถ่ายกันที่ไหน
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อืม
อืมที่บอกปราณบุรีใช่ไหมที่ประจวบใช่ไหม
ปราณบุรีครับผม
ค่ะ
ทะเลแล้วไปถ่ายกันยากง่ายยังไงครับฉากนี้
ความยากมันอยู่ที่ฉากเต้นครับ
อืม
อืม
<laughs> คือก็มีเวลาซ้อมมาซ้อมซ้อมก่อนหน้าที่จะไปถ่ายจริงฮะประมาณวันหนึ่งเต็มๆแล้วก็พอได้ไปถ่ายจริงก็ถ่ายอยู่ประมาณ5-6เทค
เออ
แต่
หอบ
จริงๆเขามี step ให้เรานะคะคือมีคุณครูมาสอนแล้วก็มีแบบ
อ่าต่อต่อต่อ
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆตอนที่ซ้อมอะค่ะมันก็ดูดีนะคะดูเหมือนเราก็เต้นเป็นแต่ตอนที่
เออดูเก่งเลยดูโปร
แล้วตอนซ้อมมาดูดีมากซ้อ
ดูโปร
แต่ตอนที่วันที่ถ่ายจริงอะค่ะเป็นอะไรไม่รู้แบบรั่วมากแต่จริงๆพี่ณเดชน์ก็เต้นออกมาดูดีนะคะแต่
มดีมาก เหรอ
เนี่ย
รั่วรั่วได้ดี
<laughs>
<laughs>
แต่วันนั้นเหนื่อยครับเต้นอยู่
อืม
อืม
5เทคก็แบบว่าถ่ายมุมนี้ทีมุมนี้ทีก็เหงื่อโซกกันทุกคนเลย
คือกว่าจะออกมาเป็นภาพสวยๆให้เราเห็นเนี่ยยากและอีกที่หนึ่งที่เขาถามกันคือฟาร์มโคนมล่ะ
ใช่
ฟาร์มโคนมเนี่ย
ฟาร์มโคนม
คือสถานที่ถ่ายทำคือที่ไหน
ฟาร์มโคนมนี่ไปถ่ายทำอยู่ที่สระบุรีครับเป็นฟาร์มอสคฮะ
สระบุรี อืม
ที่ผลิตนมไทยเดนมาร์ก
จริงๆแล้วแทบจะเป็นทั้งแทบจะส่วนใหญ่ของทั้งเรื่องเลยใช่ไหมที่อยู่ที่นี่เพราะว่า
ส่วนมากใช่ครับจะอยู่
ใช
ทั้งสองคนจะ
ละแวก
่ค่ะ
ทำฟาร์ม
โคราชสระบุรีปากช่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วที่ฟาร์มก็จะเหมือนเป็นที่ที่ ฟาร์มติดกันนะคะก็เลยจะเจอกันที่ฟาร์มเยอะหน่อย
อืม ก็มีรั้วกั้นอยู่
ใช่
ใช่
ใช่มีฉากไหนที่สองคนเนี่ยประทับใจที่สุดไหมครับจากละครเรื่องดวงใจอัคนี
อืม
ประทับใจฉากไหนที่สุดเลยที่เล่นแบบเข้ากันมาเนี่ย
เออ จริงๆก็มีหลายฉากนะครับ
ใช่
อืมที่สนุกแล้วก็
เอาที่แบบว่าเออคิดว่าเฮ้ยฉากนี้แบบเด็ดสุดเลยยากสุดประทับใจมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องให้คนดูต้องรอติดตามชมในฉากนี้อะไรเงี้ย
ฉากเต้นนี่ก็ผ่านไปแล้วแต่
อืมใช่ค่ะ
ผ่านไปแล้ว
จริงๆผ่านไปแล้วแต่จริงๆฉากเต้นนี่ก็ภูมิใจนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ที่ออกมาดูดีครับ
ค่ะหนูว่า
แล้วหลังจากนี้แหละครับหลังจากเนี่ยที่จะต้องตามติดตามชมกันมีฉากอะไรที่แบบว่าเป็นช็อตเด็ดอีกไหม
อืม
นึก <laughs> จริงๆแล้วมันเด็ดหมด
เอา ไว้ไปดูในละครดีกว่า
จริงๆใช่ค่ะเพราะมีหลายฉากมากเลยค่ะที่
อืม
อืม
นะ
สนุก
โอเคก็ต้องติดตามชมกันดวงใจคันดีนะครับนี่มีคำถามจากทางบ้านมาเยอะเลยครับถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนาะได้ไหม
อืม
ได้ครับผมตอบเองครับเขาถามว่าน้องญาญ่าเรียนที่ไหน
เรียนอยู่ที่จุฬาค่ะณ
คณะอะไรครับ
อักษร
อักษรศาสตร์
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเรียนปีไหนแล้วคะ
ปีหนึ่งค่ะเทอมแรก
ปีหนึ่งแล้วเขาถามว่าน้องญาญ่าอายุเท่าไหร่เนี่ยหน้าเด็กมาก
17ค่ะ
17
อือหือ
เราพี่นึกว่า 19แล้ว
อ้าว และณเดชน์อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ผม19เลยครับแต่19ธันวานี่ครับ
19 ธันวานี้
ใช่
วันที่
17ธันวา
17 ธันวานะครับ Happy Birthday ให้กับแบรี่ของ
อ๋อ
ครับผม
เรานะฮะอายุจะครบ 19 แล้ว
ครับ
อีกปีหนึ่งก็จะไปตึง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  <laughs> ได้แล้ว
<laughs>
โอ้น้องญาญ่าเก่งมากเลย แล้วณเดชน์ล่ะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ครับตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
คณะอะไรครับ
คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ครับ
เรียนเก่งมากนะครับ จะบอกเลยนะครับน้องคนนี้
โอ้โห
คือผมเนี่ยเข้าไปถ่ายตอนถ่ายทาราหิมาลัยผมรู้สึกว่าน้องเขางานเยอะจะมีเวลาเรียนเหรอ แต่ว่าเห็นคุยกับหมากบอกว่าสอบแล้วก็ได้เต็มได้เต็มตลอด
เฮ้ยพี่
ก็
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง
ณเดชน์ได้
เอ้ย
บอกได้
ได้ท็อปไม่ใช่เหรอคะ
top ได้เต็มตลอดอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ก็ดีก็ดี
เราไม่ได้มาอวยกันเอง
ขอบคุณครับ
แล้วเล่าได้เรื่องคนดูจะได้เห็นเราเป็นแบบอย่าง
โนฮะ ก็ประมาณที่พี่หมอพูดไปแหละครับ
นี่เห็นไหมก็คือเก่งทั้งเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องเรียนก็ไม่ทิ้งนะครับเขาบอกว่า
ครับ
นี่ไงแบรี่เรียนที่ม.รังสิตหรอใช่ครับเรียนที่รังสิตแล้วก็อยู่ขอนแก่นวิเทศ
ใช่ ขอนแก่นวิเทศเป็นโรงเรียนที่เรียนตอนมัธยมครับ อืม
ก็คืออ๋อมัธยม
ตั้งแต่ ป.6 จนถึงม.6
เขาบอกว่าณเดชน์มีชื่อเล่นอีกอันมีชื่อเล่นด้วยชื่ออะไร
ชื่อแบรี่ครับ
ชื่อที่คนเรียก
แบรี่ครับ
ที่คนเรียก
แบร์
ไอ้ลาวครับ
ไอ้ลาวเหรออ๋อนี่ไอ้ลาวเหรออ๋อนี่เอาชื่อนี้เหรอ
<laughs> มันมีที่มายังไง
มันมีที่มายังไงก็คือตอนที่ถ่ายละครเรื่องแรกเลยเงารักดวงใจ ก็คนที่กองเขาจะเรียกว่า ไอ้ลาวไอ้ลาวเพราะมาจากขอนแก่นนะฮะแล้วบางทีก็นั่งรถทัวร์มาถ่ายละครไงครับ
ครับ
เขาจะแซวๆว่าไอ้ลาวจริงๆก็ไม่มีอะไรฮะไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆก็ไม่ซีเรียสอะไรก็เป็นแบบคืออยู่ในกองถ่ายมันจะสนิทกัน
ครับผม ใช่
นะเรียกกันแบบนี้ก็เป็นชายคำครับเขาบอกว่าอยากรู้จังว่าพี่แบรี่และพี่ญาญ่าเข้าวงการบันเทิงและได้เป็นนักแสดงเต็มตัวอย่างนี้ได้ยังไงคะ
เรียกกันขำๆ
พี่ญาญ่าก่อนค่ะ
อ่ะได้ค่ะก็จริงๆญาญ่าเริ่มต้นด้วยเป็นนางแบบค่ะ
อืม
ก็จะมีเหมือนแฟชั่นโชว์ถ่ายหนังสือ
ครับ
แล้วทางช่องก็เห็นน่าจะตามนิตยสารอะไรแบบนี้ค่ะก็
ครับผม
ให้เขามาเรียน acting ค่ะ
เรียนคลาสเดียวกับพี่ด้วย
ใช่
ไม่จริงเหรอ
จริง
อืม
พี่ได้ใกล้ชิดน้องญาญ่า ก่อนคุณ
<laughs>
แล้วก็มาเป็นนักแสดงถึงทุกวันนี้เก่งมากนะครับเล่นละคร
ใช่
แค่ไม่กี่เรื่องเองเราเล่นตั้งกี่เรื่องแล้วยังไม่ได้เล่นอะไรเลยแล้วณเดชน์ล่ะครับ
โอ้ย
ก็คล้ายๆกับน้องครับก็เติบโตมาในวงการแฟชั่นครับผมก็ถ่ายเดินแบบถ่ายนิตยสารมาก่อน แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ช่องได้ให้โอกาสเข้าไป cast ละคร ก็เลยได้เรื่องแรกก็เป็นเงารักดวงใจครับ
ครับผมก็เรียกว่ามีคนไปเก็บได้ข้างทาง
อ่าใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
เอาเท้าไปเขี่ยดูว่าพลิกหน้านี่ใคร
นี่เขามีคำถามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะช่วยกันตอบคำถามนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามามอบรางวัลกันก่อนดีกว่าไหมมาเรามามอบรางวัลกันก่อนดีกว่าณเดชน์ครับวานหยิบหนังสือนั่นมาเลยนั่นแหละนี่จะบอกว่าเขาทำพิเศษสำหรับเรื่องคุณมากเลยนะ
เอาได้เลยครับผม อ่า ชัวบ ใช่แล้ว
ปกติไม่เคยมีแบบนี้นะครับดวงใจอัคนีแบบพิมพ์สีสีขนาดนี้นะครับเมื่อกี้เราโชว์กันไปแล้วแต่ว่าตอนนี้สำหรับ5คนที่ตอบคำถามได้เร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องนะครับ
อืม
จะได้รับรางวัลเป็นหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมกับลายเซ็นซึ่งแบรี่และน้องญาญ่าจะเซ็นลงไปเลยทีเดียวจะเซ็นปิดตรงนี้เลยเพราะว่ามันบาดตาบาดใจซะเหลือเกินนะฮะกับคำถามซึ่งโอ้เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนี่ คำถามคือ location ที่ถ่ายทำครับ
อ่า
มี2 ที่ใช่ไหมครับคือที่ไหนครับน้องญาญ่า ที่ทะเล
ที่ทะเลแล้วก็
กับที่ฟาร์มโคนม
ฟาร์ม ใช่
เราไปถ่ายทำกันที่ไหน
เอาที่ไหนก่อนเอาทะเลก่อนเอาทะเลก่อน
ก็อันเนี้ยมันมีอยู่2ที่อ่ะที่ทะเลกับที่ฟาร์มโคนมอ่ะที่ไหน 5คนแรกที่ตอบคำถามได้ถูกต้องและก็เร็วที่สุดก็รับหนังสือเล่มนี้ไปเลยนะครับพร้อมกับลายเซ็นนะครับแต่ว่ารางวัลยังไม่หมดแค่นี้คุณอาจจะได้รับรางวัลอย่างอื่นอีกก็ได้นะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามกันต่อไป
อ่า
คำถามจากแฟนๆทางบ้านเยอะมากเลยนะครับ
อืม
พิมพ์เข้ามาเร็วมากแล้วทีมงานก็เก่งมากเลยที่เอามาทันด้วยนะครับเขาบอกว่าพี่ณเดชน์คะได้ข่าวว่าเวลาเข้าฉากด้วยกันในแอบเขินความน่ารักของน้องญาญ่านี่จริงหรือเปล่า
ครับ อ๋อก็น้องเป็นคนน่ารักครับก็เขิน
ตอบให้ตรงกับที่คุณพูดลับหลังนะ
เขินฮะเขินบ้างครับผมก็น้องเป็นคนน่ารักฮะ แต่จริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอก
แล้วก็จะไม่มีอะไรด้วยนะ
<laughs> ก็จะไม่มีอะไรด้วย
ดู <laughs> แล้วน้องญาญ่าล่ะเป็นยังไงบ้างครับเจอพี่ณเดชน์เขาถามว่า เขาบอกว่าพี่ณเดชน์แกล้งอะไรน้องญาญ่าบ้าง
อืม
มีเหตุการณ์ไหนไหมที่ทำให้น้องถึงกับโกรธเลย
อ้าวเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้
<laughs> เรื่องดวงใจคณี
เอาเรื่องนี้
เรื่อง
เรื่องดวงใจคณีเรื่องดวงใจคณี
คุณจะอะไรเนี่ยคุณจะมาปัตตภีหรือไงตอนเนี้ยอ้าวร้อง
<laughs> อ่า
ฟังกันดีๆครับ
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาญาญ่าต่อเขาดูเอ็ด
อ่ะ
เมื่อไรเหรอ
<laughs> เอ้ย
<laughs> เห็นไหมครับน้องเป็นคนขี้อายมาก
อืม
เอาจริงๆเหรอคะ
สักนิดสักนิดสักนิดนึงเอาไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
จำเนื้อไม่ได้ฮะ
เมื่อไร
ใครจะเข้าใจ
นี
เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ
่
ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ฮิปฮอป
จะเข้าใจ อ้าว
อ่า
เห็นไหมครับทุกท่านว่าน้องสองคนนี้มันน่ารักจริงๆ <laughs> มันน่ารักจริงๆอ่ะแต่ว่าเพลงนี้คือคุ้นหูแน่นอนถ้าเกิดใครที่ดูซีรีส์สี่หัวใจของคุณเขาตั้งแต่ทาราหิมาลัยแล้วแต่คำถามของเราคือใน
ซีรีส์อ่า
part ของดวงใจอัคนีเนี่ย
ใช่เลย
ศิลปินที่ร้องเพลงนี้นะครับคือใคร
อืม
ใบ้แล้วว่า duet การมี2คน ตอบคำถามมาเร็วถูกต้องและก็รวดเร็วที่สุด3คนนะครับได้ โปสเตอร์อันนี้ไปครอบครองเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมีคำถามมีเยอะแยะเลยทีเดียว
ไหนเอ
อะไรบ้างร้องเพลงเพราะกันทั้งคู่เลยเขาชมมาเพราะจริงๆแล้วก็น่ารักด้วยนะครับเห็นด้วย
่ย อ่า ครับ
ค่ะ
เสียงเพราะทั้งคู่ญาญ่าเสียงดีน่ารักมากค่ะโปรดปราน
อืมมีภาพค้างด้วย